ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่สมเป็นลูกผู้ชาย
พอได้แล้วค่ะคุณพี่ ความจริงเป็นยังไงเรายังไม่รู้เลยแล้วจะลงโทษลูกอย่างนี้ได้ยังไงกันคะ
ทำกับลูกสาวผมถึงขนาดนี้ พยานรู้เห็นก็มีให้ได้อาย ถึงขนาดนี้แล้วยังเรียกว่าไม่มีความผิดอีกเหรอครับ หรือว่ากฎบ้านนี้มันกลับดำกลายเป็นขาวเพราะเทพถึงได้ไม่มีความผิด
ไม่ได้นะคะยังไงอีฉันก็ไม่ยอมเห็นคาตาคาเตียงแบบนี้ยังไงก็ยอมไม่ได้ค่ะ คุณเทพไทยทำอะไรลงไปก็ย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจอย่าให้ต้องพรรณนาให้อับอายไปมากกว่านี้เลยอัปยศที่สุด คุณเทพต้องรับผิดชอบสารพีค่ะ ต้องตบแต่งกันให้รู้ทั่วทั้งพระนคร สารพีจะได้ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วถ้าผมมีพยานบ้างล่ะครับ
มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าพ่อเทพไม่ผิด ก็ว่ามา
ตอนบ่าย เทพบอกพวกเรามีคนโทรมา บอกว่าคุณสารพีป่วยให้รีบไปหา แล้วก็ชวนกันไปด้วย แต่พอดีเราติดเวรเลยไม่ได้ไปครับ
ฮะ หลักฐานแค่นี้มันจะไปพออะไร
แต่ถ้าเกิดไอ้เทพคิดจะทำอะไรคุณสารพีจริง มันคงไม่ชวนพวกเราสองคนไปด้วยหรอกครับ
ก็ที่มาเป็นพยานทั้งหมดนี่ก็เพื่อนพ่อเทพทั้งนั้นไม่ใช่เหรอคะ จะพูดแก้ต่างให้เพื่อนยังไงก็ได้
ก็ไม่ต่างอะไรจากเธอไม่ใช่หรือ เธอเองก็เป็นพยานให้ลูกสาวเธอ เธอจะพูดอะไรเข้าข้างลูกสาวเธอก็ได้เหมือนกันนี่
ถ้าอย่างนั้น พยานที่สำคัญอีกคนหนึ่ง ก็คือพนักงานที่โทรมาหาผมให้รีบมาที่โรงแรม เขาน่าจะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมจะให้คนไปตามเขามาที่นี่นะครับ
ถ้าพี่เทพจะหาพยานหลักฐาน เพื่อยืนยันไม่ยอมรับในตัวสารพีขนาดนี้เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่าให้คนอื่นเขาต้องมาเดือดร้อนเลยค่ะ สารพีว่า สารพีเมาอะค่ะ สารพีเป็นคนบอกพนักงานให้โทรหาพี่เทพเอง สารพีจำอะไรไม่ได้อะ สารพีเมามากอะ ความจริงแล้ว พี่เทพอาจจะไม่ได้ทำอะไรสารพีก็ได้อะค่ะ คุณพ่อคุณแม่อย่าเอาเรื่องพี่เทพเลยนะคะสารพีขอร้องค่ะ นะคะ สารพีปวดหัวค่ะ เรากลับกันเถอะนะ
สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงจนได้
ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่